ท่านโสภณสุวรรณรัตน์จะได้กราบขอบคุณไปยังลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลทุกท่านทุกอำเภอและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับณเวลานั้น
จ้ะ
ใส่มีหมด
ค่ะอาท่านบอกว่าเอฟอันถ้าเบิร์ดแล้วที่ไปซื้อใส่
อืมถ้าหมดแล้ว
เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีจำหน่ายในเซเว่นอี
วันนี้พี่น้องจาก ทุกหมู่บ้านชุมชน ทั้งสิบหกอำเภอ ได้มาร่วมกัน รำถวายแด่เจ้าพ่อพญาแล
รวยป่ามีช้างลาย ดอกไม้ งาม ล้านปี จำเริญปีดีบนแผ่นดินนี้โดนมา จงรัก เปศักดิ์ศรี ก็ทางทางนำทาง กำดีชัยภูมิ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย